สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
หนุ่ม กรรชัยเดือดกลางรายการ หลังโดนถามพาดพิงถึงลูกสาวแฟนๆปรบมือให้สนั่น จากประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้ หลังจากที่เมียหลวง อายุ 61 ปี เจ้าของโรงงาน ที่ออกมาแฉสามีที่ครองรักกันมากว่า 40 ปี แต่สุดท้ายสามีฮุบโรงงานและโอนทรัพย์สินมูลค่าเกือบ 100 ล้าน ให้กับลูกชายนอกสมรส2คนจนเกือบหมด ส่วนลูกทั้ง3คนที่เกิดจากการจดทะเบียนสมรสไม่ได้อะไรเลย แถมยังถูกไล่ออกจากบ้านอีกด้วย โดยล่าสุดในรายการโหนกระแส ซึ่งมีอ้อย ซึ่งเป็นเมียหลวง พร้อมด้วยบุ๊กลูกชายโบพี่สาวคนโต และน้องเฟิร์นลูกสาวคนเล็กมาร่วมรายการในวันนี้ทำให้หนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรในรายการ และทนายแก้วตกใจ และรู้สึกไม่เชื่อกับเรื่องราวที่ได้ยิน จนต้องถามว่า พ่อมีคาถาอะไรถึงได้มีเสน่ห์มัดใจผู้หญิงได้ขนาดนี้ และในช่วงตอนหนึ่ง เก๋น้องสาวเฮียปลา สามีของอ้อย ซึ่งเป็นเมียหลวงที่พี่ชายของเธอบอกว่า เธอจบถึงด็อกเตอร์มาจากเมืองนอก ได้ถามหนุ่ม กรรชัยกลางรายการว่า ถ้าลูกคุณหนุ่มไปมีผู้ชายหลายๆคนไม่ตั้งใจเรียนแล้ว ผู้ชายเขาก็ไม่รักด้วย คุณหนุ่มจะโกรธไหม หนุ่ม กรรชัยตอบสวนเลยว่า ผมไม่โกรธหรอกครับ เพราะผมถือว่าผมสอนแล้ว แต่ถ้าลูกจะมีความคิดของเขาเอง ถ้าเขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกแล้ว เขาต้องเลือกชีวิตเขาเอง ผมมีหน้าที่ support ลูกเท่านั้นครับ ผมไม่โกรธลูก ถ้าลูกผมต้องเสียใจกับผู้ชายคนหนึ่งมา ผมก็จะปลอบลูกว่าไม่เป็นไร พ่ออยู่ตรงนี้นี่ผมตอบด็อกเตอร์แบบนี้นะครับ แต่ผมไม่ใช่ด็อกเตอร์นะ แต่ผมมีความคิดแบบนี้ และผมบอกด็อกเตอร์นะครับ อย่ามาเกี่ยวกับลูกผม นอกจากนี้หนุ่ม กรรชัยยังอธิบายอีกว่า ที่น้องสาวเฮียปลาพูดมามันคนละบริบทกัน เพราะคนเรามันต่างความคิดกัน ถ้าคุณจะถามผม หรือจะมาเปรียบเทียบกันว่าถ้าลูกไม่ดี ไปคบกับผู้ชายแล้ว เสียใจกลับมาแต่สำหรับกับหนุ่ม กรรชัยมันไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ในกรณีของเฮียปลาอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกทั้งยังช่วงตอนหนึ่งน้องสาวเฮียปลายังพูดอีกว่า พี่ชายตนไม่ทราบว่าเป็นการจดทะเบียนซ้อน เพียงแค่ตอนนั้นภรรยาอีกคนเกิดตั้งท้อง จึงต้องไปรับรองบุตรให้ ซึ่งประเด็นนี้ทนายแก้ว ที่นั่งอยู่ในรายการด้วยพยายามอธิบายว่า มันคนละส่วนกัน รับรองบุตรก็คือรับรองบุตร ส่วนจดทะเบียนสมรสก็คือ จดทะเบียนสมรส ขณะที่หนุ่ม กรรชัยตอบอีกว่า รับรองบุตรคือรับรองบุตรครับ พ่อผมก็รับรองบุตร ผมโดนที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกับแม่ผม หนุ่ม กรรชัยยังได้ทิ้งท้ายในรายการว่า ที่เก๋น้องสาวเฮียปลาพูดพาดพิง ถึงลูกสาวของตนนั้น ตนไม่ได้ติดใจโกรธแต่อย่างใด แต่เพียงแต่ต้องการอธิบายให้ชัดเจน ซึ่งถ้าในกรณีของลูกตน ถ้าทำผิดจริงแบบถึงขั้นมีคนเสียชีวิต แบบนั้นตนก็ไม่ปกป้องและจะบอกให้มอบตัว แต่ถ้าแค่หลงผิด เพราะเรื่องความรักใดๆตนก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างลูก และคอยปกป้องเสมอ ยิ่งถ้าท้องตนยิ่งต้อง support และพร้อมจะเลี้ยงลูกด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ